ไม่เหงา มีแม่โสดเป็นเพื่อน เอ๊ะ อิศริยาอวดภาพคุณแม่ หายสงสัยหลังคนอยากรู้ทำไมจนถึงตอนนี้ เอ๊ะ อิศริยาถึงยังไม่มีแฟนสักที พร้อมเผยอนาคตวางแผนชีวิตไว้อย่างไรบ้าง จัดเป็นอีกหนึ่งนักแสดงและผู้จัดสาวคนเก่ง สำหรับสาวเอ๊ะ อิศริยา แม้ช่วงหลังๆเธอจะหายจากหน้าจอแล้วไปทำงานเบื้องหลังแทน แต่แฟนๆที่รักก็ยังคงรอติดตามเรื่องราวของเธออยู่เสมอ ล่าสุดสาวเอ๊ะได้เดินทางไปเปิดใจเรื่องต่างๆผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์โดยเล่าว่า ความรักวันนี้ของเอ๊ะก็เหมือนเดิม โสด ที่ผ่านมาบางคนพูดว่าที่เอ๊ะบอกไม่มีแฟนเพราะว่าเป็นดารา เอ๊ะอายุขนาดนี้แล้ว เอ๊ะจะมีก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพียงแต่ว่าเอ๊ะก็ไม่มี ตั้งแต่เกิดเลย คือก่อนที่จะเข้าวงการคือชีวิตเรียน พอมาเข้าวงการตอนอายุ 15 มีละคร ชีวิตก็โฟกัสแค่2เรื่อง พออยู่แค่ตรงนั้นเราก็มีความสุขไม่ต้องมีก็ได้ ตอนเล่นละครถามว่ามีคนที่ชอบไหม เชื่อไหมถ้าคนไหนที่เอ๊ะแอบชอบ แล้วเขาเข้ามาจีบเอ๊ะ เอ๊ะจะยิ่งห่างเลย เราชอบเขาเพราะอะไรรู้ไหม เราเป็นแบบเด็กที่ชอบดูละครน้ำเน่า แต่พอเราได้มาเจอจริงๆ เขาก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น แล้วในความเป็นจริงเราก็ไม่ได้ดีแบบนางเอกในละคร แต่การไม่มีแฟนเอ๊ะไม่เหงาเลย คือครอบครัวเอ๊ะใหญ่มาก ฟังดูอาจจะแปลก แต่คนที่เอ๊ะรู้จักก็มีแบบเอ๊ะเยอะ คนเราจะทำอะไรที่เรามีความสุข เรามีความสุขแบบนี้ และเอ๊ะเองก็ไม่ได้ชอบเพศเดียวกันนะ สาเหตุที่โสดมาจนวันนี้ไม่ใช่เพราะแม่นะ คุณแม่เป็น single mom ก็จะมีความเป็นผู้ชายแมนๆ เขาไม่เคยห้าม แต่ก็จะมีห้ามแต่กฎอันนี้เป็นของพี่สาว พี่สาวจัดเสน่ห์แรง อย่าเพิ่งมีแฟนเลยนะลูก เข้ามหาวิทยาลัยก่อนค่อยมี พอปีหนึ่งเท่านั้นแหละ พาแฟนมาหาแม่เลย เอ๊ะกล่าวต่อว่า เอ๊ะไม่รู้ว่าเป็นความกลัวหรือเปล่า แต่สิ่งที่เอ๊ะรู้สึกถ้ามีแล้วต้องเลิกก็ไม่ต้องมีก็ได้นะ คือในใจของเราเรารู้สึกแบบนี้ แต่เราไม่ได้มีทางลบกับผู้ชาย อนาคตของเอ๊ะก็ต้องทำงานเก็บตังค์มีเงิน มีครอบครัวที่อบอุ่น เอ๊ะไม่ได้อยู่คนเดียว เอ๊ะมีแม่ มีพี่ มีน้อง มีหลาน ถ้าเราดีเพียงพอวันนั้นเขาก็จะดูแลเราเอง